ได้ผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK ฟาร์มเกาะหิมะนะครับผมเพื่อหาของแดงแล้วก็ฟาร์มเงินไปในตัวด้วยนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วว่า AFK แล้วก็ใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดถึงวิธีการ AFK แล้วก็หลักการการ AFK แล้วก็โปรแกรมที่ใช้นะครับเรามาดูเงื่อนไขแล้วก็เซตที่ใช้กันก่อนดีกว่านะครับผมเงื่อนไขระดับแรกเลยคือทุกคนนะครับผมต้องมี game pass 1 game pass ก่อนนะครับนั่นก็คือ game pass Sell Anywhere อันนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะสามารถปลดล็อกฟังก์ชัน auto sell ได้นะครับผมเพราะว่า AFK ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นการ AFK แบบว่า auto sell ในของที่ไม่ได้ใช้ไปประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมถ้าอยากตั้งค่าตามผมเนี่ยผมจะตั้ง auto sell ตรงนี้ไว้เป็นแบบว่า legend เลยนะครับผมเพราะว่าเวลา AFK เนี่ยเวลาปล่อยไปนานๆนะครับผมกระเป๋ามันจะได้ไม่เต็มนะครับแล้วก็ปรับ auto lock ตรงเนี้ยเป็น mythic ขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับผมโอเคเงื่อนไขแล้วก็การตั้งค่าพวก auto sell auto lock ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาเรื่องของเซตที่ใช้นะครับผมเซตที่ใช้เนี่ยผมใช้เป็นเซตเน้น cap นะครับผมจะใช้เป็น Celestial Ring นะครับผมเพื่อดึงค่า cap ค่า size boost ค่า mod boost ประมาณนี้นะครับส่วน charm นะครับผมก็ใช้เป็น Fossil Crown นะครับเพื่อดึงค่า cap เช่นกันค่า size แล้วก็ค่า boost เช่นกันนะครับผมแล้วก็พวกแหวนนะครับผมจะเน้น sell boost เป็นหลักนะครับผมเพื่อแบบว่าเวลา AFK เนี่ยจะได้เงินเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบว่าพ่วงพวก size boost mod boost มาบ้างนะครับผมผ่าน Prismatic Star แล้วก็ใส่เป็นโซล่า2อันเพื่อแบบว่าไม่ให้มันขุดเร็วเกิน แล้วก็ดึงค่า luck ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับผมจะได้แบบว่าหวังเพื่อ mythic แล้วก็ exotic เล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อแบบว่าไม่ให้ค่า luck มันดูน้อยจนเกินไปนะครับ stat โดยรวมของเซตที่ผมใช้ในการ AFK นะครับผมก็จะมี luck พื้นฐานเนี่ยประมาณ 1,200นะครับ Dig Strength 180นะครับ cap ประมาณ 800นะครับ Dig Speed ประมาณ 124 นะครับผม check strength เนี่ย 41 แล้วก็ check speed เนี่ย 107 นะครับแล้วก็ sell boost เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 220 นิดๆนะครับแล้วก็ size boost อยู่ที่ 131 แล้วก็ mod boost ที่เกือบ 200 เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับเซตการAFK ของผมก็คือเน้นค่าพวก sell boost size boost mod boost แล้วก็เน้น cap หรือว่าความจุนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูโปรแกรมแล้วก็วิธีการกันเลยนะครับผมโอเคนะครับในคลิปเนี่ยผมใช้ UG4 ในการ AFK นะครับผมซึ่ง UG4 นะครับผมเป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับผมหรือว่าที่เราเรียกกันง่ายๆก็คือเป็นมือถือจำลองในการใช้ AFK เวลาเราแบบว่าปิดคอมปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วเนี่ยทาง UG4 นะครับผมก็ยังสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมซึ่งเหมาะสำหรับการ AFK มากๆเลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น Emulator หรือว่าจะใช้เป็นมือถือของเพื่อนๆเองก็ได้เช่นกันนะครับผมก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบตามสะดวกเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่มีทั้งใน Google Play นะครับผมแล้วก็ใน Emulator แล้วก็ใน UG4 เลยนะครับผมมันก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นทาง UG4 นะครับผมมันก็จะสะดวกกว่าเพราะว่าสามารถเปิดในคลาวด์แล้วก็ทำงานได้ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเรามาดูถึงโปรแกรมที่ใช้กันนะครับซึ่งโปรแกรมที่ใช้จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย2โปรแกรมก็คือโปรแกรม Roblox ก็คือเป็นสำหรับการเข้า Roblox ถูกต้องไหมครับแล้วก็จะมีโปรแกรมหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าแบบว่าถ้าในมือถือเนี่ยก็สามารถโหลดผ่าน Google Play ได้แต่ถ้าใน UG Phone ก็สามารถกดตรง Tool Center นะครับผมแล้วก็ search ไปคำว่า Auto นะครับผมก็จะเจอแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมใช้เป็นโปรแกรม Auto Click แบบนี้นะครับผม Auto Click ที่มันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินกลมๆแบบนี้นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม ถ้าเป็นใน Google Play นั้นน่าจะชื่อเป็นAuto Click for Game นะครับผม พอ โหลดเสร็จก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับผมพอติดตั้งครั้งแรกนะครับผมมันจะต้องมาทำการยืนยันการทำงานพื้นหลังนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็สามารถทำตามในคลิปได้เลยนะครับผมก็คือกดแบบว่าถัดไปเรื่อยๆแล้วก็กดติ๊กถูกแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดปุ่มเขียว Allow Access ตรงนี้นะครับพอกดเสร็จแล้วนะครับผมให้มากดข้างบนตรงนี้นะครับผมเป็น permission ในการยืนยันการทำงานพื้นหลังนะครับก็กด Set up now ตรงนี้นะครับผมพอมันเด้งมาหน้านี้นะครับทุกคนเนี่ยกดเข้าไปตรง Auto Clicker ตรงนี้นะครับแล้วก็กด use service หรือว่าเปิดใช้งานตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บพอเปิดแล้วนะครับผมทางโปรแกรมเนี่ยมันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้นะครับทุกคนเนี่ยกด cancel ไปก็ได้นะครับผมทีเนี้ยก็จะมีแบบว่าโปรแกรม record ขึ้นแบบนี้แล้วนะครับผมถือว่าแบบเนี้ยโอเคพร้อม AFK แล้วนะครับก็ทำการเข้า Roblox ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าใช้งานในมือถือหรือใน emulator ก็สามารถแบบว่าซูมจอเข้าง่ายๆได้อยู่แล้วนะครับผมก็ทำการซูมเข้าได้เลยนะครับแต่ถ้าแบบว่าใช้ใน UG Phone นะครับผมก็กดมาตรง Key Editing ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตัวบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ crosshair มา1ปุ่มนะครับผมเป็นตัว E ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างกด Save นะครับผมเวลาใช้งานในการซูมใน UG Phone ทำการกด E 1 ครั้งนะครับผมพอแบบว่าเมาส์มันหายไปแล้วทำการกดคลิกค้างแล้วก็ลากเข้าให้มันเป็นมุมมองแบบ FPS แบบมุมมองบุคคลที่ 1 แบบนี้ก็ถือว่าโอเคพร้อม AFK แล้วนะครับซึ่งจุดครับผมก็คือจุดนี้เลยนะครับผมที่เป็นคริสตัลตรงนี้อยู่นะครับซึ่งมันจะเป็นแบบว่าทรงกลวยนะครับผมเราสามารถที่จะเดินไปอัดมุมตรงเนี้ยแล้วเวลาเดินไปเดินกลับนะครับผมมันจะได้อยู่จุดเดิมตลอดแบบนี้ได้นะครับผมโอเคแล้วนะครับแล้วก็วิธีการเล็งผมจะเอาคำว่า quest ข้างบนนะครับผมไปตรงกับ ตัว F ที่เขียนว่า Frozen Peak ข้างบนตรงนี้ที่กำลังซูมให้ดูนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราปรับมุมมองแล้วก็ตั้งค่าหน้าจอเสร็จแล้วนะครับผมให้แบบว่าคำว่า quest เนี่ยให้มันตรงกับคำว่า Frozen ตรงนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มอัดหน้าจอกันนะครับซึ่งการอัดโดยโปรแกรมนี้นะครับผมมันจะเป็นการกด1ครั้งแล้วทางเกมเนี่ยมันจะกดหลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับผมคือมันเป็นการอัด record นั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะไม่ real time มันจะไม่แบบว่าทันทีนะครับผมจะเป็นการกด1ครั้งเพื่อป้อนคำสั่งก่อนแล้วก็ทางโปรแกรมเนี่ยมันก็จะกดในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องแบบว่ากะระยะในการ กดกระทะให้มัน perfect ด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับวิธีการอัดนะครับผมก็กดตรงปุ่มกลมๆด้านขวามือนะครับผมที่เป็นของโปรแกรมได้เลยนะครับปึ๊บพอกดเสร็จแล้วนะครับผมก็กด start นะครับคือถ้ามันขึ้นสี่เหลี่ยมแดงๆเนี่ยคือมันกำลังอัดอยู่นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยผมจะทำการกดดิกตรงเนี้ยให้มันแบบว่าติดประมาณ perfect นะครับโดยการกดประมาณแบบกดค้างไว้ประมาณ1วินะครับผม1ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับแล้วก็2แล้วก็3นะครับผม แล้วก็4นะครับ แล้วก็5อันนี้คือเผื่อนะครับ แล้วก็6อันนี้ก็คือเผื่อโอเคพอเสร็จปุ่ม6นะครับผมให้เราเนี่ยกดด้านซ้ายนะครับคือเป็นปุ่มเดินนะครับกดขึ้นไปประมาณเส้นหนึ่งก่อนนะครับผม เอาให้มันตรงสุดเท่าที่จะตรงได้นะครับผมซึ่งของผมเนี่ยมันไม่ค่อยตรงถูกต้องแหละเพราะว่าผมแบบว่าไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับผมแต่พยายามดึงให้มันตรงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับประมาณ3เส้นประมาณนี้ก็ได้นะครับให้มันมาอยู่ตรงน้ำแหละนะครับผมพออยู่ตรงน้ำเสร็จแล้วกดแพน1ครั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงเช็คตรงนี้ทุกคนกดค้างไปเลยนะครับผมประมาณ10วินะครับก็กดปุ่มเช็คค้างไว้นะครับผมประมาณ10วิซึ่งผมจะสังเกตจากตรง เวลา record นะครับเดี๋ยวประมาณ1นาทีค่อยปล่อยก็ได้ ปึ๊บโอเคแล้วก็มันก็เช็คนะครับผมจนกว่ากระทะแล้วเนี่ยจะร่อนแร่หมดนั่นเองนะครับ โอเคครับผมประมาณ10วิก็หมดอยู่นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับก็ทำการเดินกลับมานะครับซึ่งเดินกลับเนี่ยอย่าพยายามแบบว่าดึงหน้าจอสูงเกินนะครับผมประมาณดึงประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับดึงแบบไม่สูงเกินนะครับผมแบบพอประมาณนะครับผม ดึงแบบพอประมาณนะครับผมดึงกลับมา ดึงกลับมา ปึ๊บ ดึงกลับมานะครับผม ประมาณ4-5 เส้นนะครับผมดึงเผื่อไว้ด้วยนะครับผมเนี่ยดึงเผื่อไว้ ดึงเผื่อให้มันแบบว่ากลับมาอยู่ที่เดิมแน่ๆนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมแค่นี้นะครับก็ทำการกด stop หรือว่าปุ่มแดงๆสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมมันเนี่ยจะให้เราตั้งชื่อนะครับผมก็ตั้งชื่อที่เราจำได้ไปแล้วก็กด save นะครับแล้วก็ไอ้ตรง cycle ตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดเป็น infinity loop ตรงนี้นะครับผมเพื่อให้มันทำงาน loop ไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการกด replay ได้เลยนะครับแค่นี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยให้มันทำงานไปเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการ AFK อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าที่ผมอัดไปเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แบบว่า 100% หรือเปล่านะครับซึ่งในตรง quality เนี่ยมันอยู่ตรงเรากะความแม่นกะแบบว่าเวลาการกด perfect ด้วยนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ประมาณ 60-70 ก็ถือว่าโอเคโอเคพอใจแล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่มเดินนะครับผมก็ทำการเดินไปนะครับ ก็ทำการเดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณ3เส้นนะครับผมก็คือให้มาอยู่ตรงน้ำใช่ไหม แล้วก็กดแพน1ครั้งนะครับ ปึ๊บแล้วก็กดเช็คประมาณ10วิของผมที่ผมนับไว้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผม เช็คเสร็จนะครับเดี๋ยวเราทำการกดปุ่มเดินกลับนะครับซึ่งในปุ่มเดินกลับเนี่ยพยายามแบบว่าลากกลับมาให้มันหลายๆเส้นนะครับผมเพื่อแบบว่าให้มันกลับไปตรงจุดเดิมแน่ๆแล้วก็พยายามลากให้ตรงที่สุดให้มันกลับไปอยู่จุดเดิมให้ตรงที่สุดนะครับผมเพื่อให้มันสามารถที่จะลูปรอบต่อไปเนี่ยได้ตรงไม่พลาดนั่นเองนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตรงแหละแต่มันก็ได้นะครับผมให้มันแบบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอจุดที่มันแบบว่าจุดที่เรายืนตอนแรกเนี่ยให้มันตรงกับจุดสุดท้ายที่เราอัดไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ซึ่งของผมก็จะเป็นการดึงกลับประมาณนี้นะเห็นไหมครับผมมันก็ดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆให้มันให้ตัวเราเนี่ยไปชน ที่แรกที่เดิมแบบนี้เห็นไหมครับไอเนี่ยคือในคลิปคือมันดึงเผื่อไว้นะครับผมเผื่อพลาดนะครับผมเผื่อหลุดนะครับ เรียบร้อยนะครับผมก็ขุดต่อมันก็ทำการ loop อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมซึ่งสังเกตขวาบนนะครับผม loop เนี่ยมันเขียนว่า infinity ก็คือมันจะแบบว่าทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมทั้งหมดเนี่ย18 step นะครับไอ้ step เนี่ยมันอยู่ที่ว่ากระทะของเรานะครับผมมันจุได้แค่ไหนแล้วก็ปุ่มที่เราใช้เดินเนี่ยปุ่มที่เราใช้ลากเดินเนี่ยมันเยอะแค่ไหนด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมก็ลองแบบว่าไป record ดูเองได้นะครับผมแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้แบบว่าพลาดหรือว่ารวนหรือว่าแบบปุ่มมั่วเนี่ยน้อยมากนะครับซึ่งผม test มาแล้วนะครับผมโดยการใช้แบบวิธีเนี่ยในการ AFK ประมาณ 2 วันนะครับผมไม่มีพลาดไม่มีหลุดเลยนะครับผมสามารถใช้งานได้แบบปลอดภัย100%หายห่วงนะครับผมตอนกลางคืนตอนนอนตอนไปเรียนตอนทำงานเนี่ยมันก็ยังฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสนใจแอป UG Phone นะครับผมเป็นคลาวด์มือถือที่สามารถ AFK ได้ 24 ชั่วโมงนะครับผมก็สามารถไปใช้บริการกันได้สำหรับ UG Phone นะครับหากไม่สะดวกจริงๆนะครับผมก็สามารถใช้ Emulator หรือว่ามือถือของเพื่อนๆแทนได้นะครับผม ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย